ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 ว่างๆ ครับ ก็ลองเอาลายไม้มาติด เปลี่ยนเป็นลายไม้ดูครับ ติดไปก็สวยดีเหมือนกันครับ สวยดีเหมือนกัน เพราะว่ากลางคืนมันจะมืดครับ กลางคืนมันจะมองเป็นสีดำไปหมดเลย มันจะมองไม่ค่อยเห็น กลางคืนเนี่ยกลางคืนมันจะมืด ตัวไหนเป็นกระจก ตัวไหน วันที่นั้นก็ มันจะมืดไปหมดครับ ไฟก็ไม่ขึ้นกลางคืน เดี๋ยวแกะฝั่งนี้มาติดบ้างครับ แกะฝั่งนี้มาติดด้วย ฝั่งนู้นติดไปแล้วครับ ก็มีลายไม้มันเหลือ ก็เลยจะมาติดดูมัน มันก็โอเคอยู่ เอาแกะฝั่งนี้มาติด แกะขึ้นมาง่ายๆ ครับ แกะไม่ยาก เดี๋ยวแกะขึ้นมาแล้วก็แกะงัดขึ้นมาแค่นั้นเอง งัดขึ้นมาก็ออกแล้ว งัดขึ้นมาแล้วครับ เสียบงัด เสียบตรงนี้ขึ้นมา จะนิ่มหน่อยก็งัดงัดงัดขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ก็ออกแล้ว ต้องดันมาข้างหน้า แล้วดันถอยหลัง ต้องดันถอยหลังมานี่ เพราะข้างหน้ามันจะเป็นตัวล็อก ตัวล็อกเสียบเข้าไป แล้วเสียบเข้าไปนี่ เสียบเข้าไปในรูนี้ แล้วดึงถอยหลังมา ครับ ข้างหน้าเหมือนกัน ข้างขวาเหมือนกัน นี่ข้างซ้ายนะครับ จะติดลายไม้ครับ ติดลายไม้ง่ายๆ อย่างเงี้ย ก็แปะเข้าไปเลย แตะให้มันตรงๆ ครับ นะครับ ก็แตะให้ตรงๆ เราจะเอาแบบไหนแล้วก็แปะเข้าไปครับ แล้วก็รีด รีดให้ดีๆ จะให้มีฟองอากาศ แล้วก็ถ้ามีไดร์เป่าผมก็เอาไดร์เป่าผมเป่าครับ ไม่มีไดร์เป่าผมก็เอาไฟแช็กลนเอาก็ได้ครับ ไฟแช็กลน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 นะครับ แล้วก็ไฟลน ถ้ามีไดร์เป่าผมก็เป่าได้นะครับ ถ้าไม่มีไดร์ผมก็เอาไฟแช็ก ไฟแช็กลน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  ถ้าได้ดีดึงไม่ได้ ดึงแล้วก็ลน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  มีไดร์เป่าผมก็ได้แบบผมเป่าก็ได้นะครับ ไม่ได้ผมก็ไฟแช็กลนเนาะ นะครับ ติดพวกนี้ติดไม่ยากครับติดง่ายๆ พวกนี้มันจะยืดตัว ได้ นะครับ ถ้าหล่นมันก็จะเข้ารูปเข้ารอยดี หล่นในไฟจะเข้ารูปเข้ารอย ดึงให้ตึงๆหน่อย ก็จะไม่ย่นนี่ก็รีดให้มันเรียบ นั่นเองครับ แล้วก็ดึงให้ตึงๆ ดึงให้ตึงนะครับแล้วก็จะเข้ารูปเข้ารอย แล้วก็คัตเตอร์ตัดทีนึง มีอะไรบอกผมก็ได้ไปผมบอกก็ได้ครับ ไม่มีอะไรบอกผมก็เอาไฟแช็กลน ทำอย่างผมเนี่ยผมมีอะไรบอกผมอยากจะไม่เอาแต่ไม่ได้เอามาใช้ ไฟแช็กดีกว่า ติดแล้วก็ดูสวยดีครับเลยโอเค ติดดูสวยดีเอามาติดดีกว่า เพราะว่าบางทีมันกลางค่ำกลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็น มันสีมันดำมันมืด วันนั้นเข้าห้างมืดมืดกดกระจก หาปุ่มจกกระจกไม่เจอมันมืดมันดำ เราจัดด้วยทรงแล้วก็คัตเตอร์ลง อย่าไปลนแรงลนมากครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ เราต้องรีดดูระวังมันไหม้ด้วย ใส่แว่นหน่อยด้วย เช็คความละเอียด ต้องใช้ความละเอียดครับ ใช้ความละเอียด เราตัดไปตามมุมนี้นะครับ ตัดมาก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไม่ยาก ง่ายๆ ครับ ไม่ยาก แล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดอีกที ติดมือ ติดดีๆ นะ ติดมือนี่ แล้วก็ไฟลนครับ เก็บไปเลย ไม่ต้องมันออกก็ได้ เพราะมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว ลนเก็บงานไปเลย ตัวนี้เข้ารูปเข้ารอยไปเลย เข้ารูปเข้าไปเลย ลองไฟมันไหม้ครับ ลนกันแรง ลนมันมาเร็ว ร้อนเร็ว ลองไฟมันไหม้ มันก็โอเคแล้วครับ มันก็โอเคแล้ว สวยแล้วครับเนี่ย มาตัดแต่งตรงรูที่มันนี่ ว่าหาตำแหน่ง รูดหาตำแหน่งมัน ตัดนี่แล้วก็ เล็บจิกเข้าไป ไม่มีเล็บเอาเล็บเนี่ย จิกหารูมัน ตำแหน่งไหน แล้วก็คัตเตอร์ ลงเลยครับ ลงคัตเตอร์เลย ลงช่วงกลางจะดีกว่านะครับ ลงช่วงกลางมันจะ ละเอียดดีกว่า ลงกลางมันจะละเอียด เข้ามุมเข้าอะไรได้ดีกว่า เข้าออก อันนี้มันไม่สวยก็แต่งหน่อย คมด้วย แต่งตรงนี้ไม่สวยแล้วก็แต่ง มันจะได้แน่นหนา จะได้แน่นหนา หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ จะไปกราบท่าน กราบรูปปั้นที่นั่นอีกที แค่นี้ก็ได้แล้วครับ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ลงแรงมันจะทำให้เนื้อไม่ดีนะครับ โอเค ก็ไม่เยอะ ดีกว่าเดิมเยอะ กาวมันไม่แห้งดี นี่ก็ดูสวยขึ้นครับ อยากให้มันสวยแล้วก็แต่งขึ้นหน่อย พองเลย พองก็ต้องไฟลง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 มาหน่อย แล้วก็จะไม่พอง เป็นไงครับ สวยไหมครับ มันก็ดูดีครับ ดูดีกว่าเดิม เดี๋ยวตัวนี้จะใส่แค่ ถ้าเนี่ยว่างๆ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ให้มันเป็นลายไม้หมดเลย ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้น ตรงมือจับแล้วใส่เป็นลายไม้หมดดีกว่า จะได้ดูสวย คอยดู คอยติดตามไปเรื่อยๆครับว่างๆว่างๆว่างๆก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยครับ มีรถให้แต่งแต่งมาหน่อย นี่ถ้าว่างได้ใส่ตรงเป็นลายไม้ตรงนี้ด้วย เป็นลายไม้ ชิ้นเดียวกันมาเลย ใส่นี่ก็ดูดีขึ้นนะครับ เวลากลางคืนมันจะได้มองเห็นไม่ใช่อะไรหรอกครับ ถ้ากลางคืนมันจะได้มองเห็นว่าตรงนี้เป็น กระจกไฟฟ้ามันดำไปหมดมันดำไปหมดกลางคืนมัน ถ้าไม่มีไฟส่องมันจะมองไม่เห็นเลย มันจะได้มองเห็นตรงนี้เป็น ขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยครับ โอเคฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อย